เช้าวันนี้นะครับที่โรงเรียนสันติธรรมนะครับโรงเรียนนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ก็เพิ่งจะเปิดเทอมนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเช้าวันนี้โกลาหลวุ่นวายไปหมดเพราะว่ามีนักเรียนได้รับบาดเจ็บถึง 21 คนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ทำไมฮะ
บาดเจ็บเพราะว่าถูกผึ้งต่อย
อืม
แล้วก็ใน 21 คนนี้มีอยู่ 2 คนสาหัสนะฮะคือแพ้เหล็กในของผึ้ง
อืม
นะฮะต้อง มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะครับต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนที่เหลือก็ทำแผลแล้วก็กลับบ้านได้นี่นะฮะดูนะหัวปูดเลย นี่ ที่ถูกผึ้งต่อยก็เพราะว่าน้องคนหนึ่งนะฮะอยู่ชั้นม.2 เล่าให้ฟังว่าตอนเช้าก็ยืนเข้าแถวเคารพธงชาติอยู่ที่ข้างสนามบอลนะฮะยืนเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็มีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งชั้นประถม4แหมสนมาก
ครับ
ไปเห็นรังผึ้งเข้า
อืม
ก็เลยหยิบก้อนหินไป
โอ
ปาใส่รังผึ้งเป็นรังผึ้งหลวงฮะนี่เห็นไหมฮะ
้ แล้วโดนด้วย
ปาแม่นด้วย
แม่นด้วย
<laughs> โดน
โอ้โห
ผึ้งก็เลยแตกฮือออกมาทั้งรังเลยไล่ต่อยเด็กนะฮะซึ่งตอนนั้นกำลังเข้าแถวอยู่
อืม
ทุกคนวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนะฮะ ถูกต่อยไปบางคนก็เดินโดนเยอะบางคนก็โดนน้อยนี่เห็นไหมฮะไปชี้รังกัน
สูงนะเนี่ย
ไอ้รังผึ้งนี่แหละ
สูงนะ
ใช่สูง อยู่ตรงต้นไม้ข้างสนามบอลเขาบอกว่า รังเนี่ยคือตอนนี้เพิ่งเปิดเทอมเข้าใจว่าเพิ่งมาทำรังตอนปิดเทอม
เออ
อ๋อ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เห็นละ นะฮะ ก็เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะทางโรงเรียนก็จะหาทางกำจัดผึ้งที่รังนี้นะฮะ
อืม
เพราะว่ากำจัดตอนช่วงนี้ไม่ได้เพราะว่าเด็กนักเรียนเรียนอยู่อาจจะอันตรายได้
อืม
เด็กเขาไม่เคยเจอด้วย
ไม่เคยเจอ
เขาไม่เคยรู้มันเป็นยังไงใช่ไหม
ก็เลยลองปาดู
เออเขาไม่เคยรู้ว่าปลาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อเหรอ
สนเหลือเกิน
โอ้โห แล้วดูตัวโอ้โหแต่ละคนนี่แบบตัวระดับเจ้าพ่อเลย <laughs> โอ้โหซ่าจริงๆนะฮะ เออ
แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะพ่อแม่กับคุณครูก็ต้องเตือนนะ
ใช่ครับ
ไปเจอรังผึ้งรังต่อรังแตนเนี่ยนะฮะเด็กไปทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่ นี่
โอ้
โอ้โหหนู
หัวโนเลย
ปูดเลยคุณครูต้องให้ความรู้นะฮะ
ครับ
ต้องให้ความรู้เลยนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนตามต่างจังหวัดเนี่ยต้องเจอแน่
เอาผมมาคืบหน้านะครับคดีใหญ่ที่ มีการสังหารคุณสุชาติโคตรทุมปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้จับกุมไปได้คนหนึ่งคือดาบตำรวจวีรศักดิ์ชำนาญพล แล้วก็ออกหมายจับ2คนก็คือพันตำรวจโทสมจิตแก้วพรหมรองผู้กำกับสภ.หนองเรือและนายประพันธ์ศรีพิไลนะครับ ล่าสุดนะครับ พันตำรวจโทสมจิตหลังจากที่ หลบหนีคดีอยู่หลายวันก็ได้ติดต่อขอมอบตัว โดยหลบหนีมากบดานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ไป มอบตัวนะครับ กับทางพลตำรวจตรีประยนต์ลาเสือผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ หลังจากการมอบตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการส่งตัวพันตำรวจโทสมจิต ไปที่จังหวัดขอนแก่นเลย
อืม
ก็ไปถึงในเย็นวันนี้เลยนะครับแต่ว่า ตัวของพันตำรวจโท สมจิตนั้นก็ไม่ได้ให้การอะไรนะครับบอกว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น ส่วนคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ให้การปฏิเสธนะฮะ ก็เท่ากับว่าเขาสู้คดี
อืม
แต่ว่าทางตำรวจเองก็บอกว่าก็มีพยานหลักฐานอยู่ ก็ว่ากันไปนะฮะ
ก็เหลืออีกคนหนึ่ง
เหลือคนหนึ่ง
นายประพันธ์เนี่ย
นายประพันธ์ศรีพิไลนะฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีรายงานพิเศษนะครับเรื่องเกี่ยวกับ การปลองดองนะครับซึ่งทางคณะกรรมการปคอปเนี่ยเขาจะจัดเวทีเสวนาขึ้นมาทั่วประเทศเลยนะครับปคอปนั้นย่อมาจากคณะกรรมการและเลขานุการ ประสานและติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติ
อืม
ยาว
ยาวมาก
ชื่อ ยาวมาก
ติดตามรายงานพิเศษจากคุณกมลเนตรนวลจันทร์ครับเชิญครับ
พูดจาหาทางออกประเทศไทยเป็นโครงการที่คณะกรรมการปคอป.ต้องการที่จะจัดเวทีเสวนาระดมความคิดเห็นของประชาชนทั้งประเทศเพื่อต้องการที่จะลดปัญหาความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นโดยจะมีการจัดเวทีทั้งหมด108เวทีในทุกจังหวัดซึ่งจะมีการเริ่มขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ108 เวทีเสวนาพูดจาหาทางออกประเทศไทยจะกระจายไปทุกจังหวัดของประเทศโดยการตั้งเวทีจะยึดโยงกับเขตเลือกตั้งเป็นหลักอย่างจังหวัดใดมี1เขตการเลือกตั้งจะมี1เวทีเวทีละ300คนส่วนจังหวัดใดที่มีมากกว่า1เขตการเลือกตั้งให้มีผู้เข้าร่วมเขตเลือกตั้งละ200คนแต่ไม่เกิน5เขตเลือกตั้งต่อ1เวทีซึ่งจะมีตัวแทนของภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมอย่างภาคเกษตรกรภาคแรงงานภาคการเมืองแพทย์พยาบาลนักศึกษารวม 75% และอีก 25% เป็นการสมัครใจจากประชาชนโดยจุดมุ่งหมายคือต้องการเปิดเวทีสาธารณะเพื่อหาทางออกลดความขัดแย้ง
ผมไม่คิดว่า108เวทีนี้เป็นคำตอบสุดท้ายหรือคำตอบที่สุดว่าสุดท้ายแล้วพอพ้นจากเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาที่เราทำโครงการนี้แล้วสุดท้ายแล้วสังคมไทยจะมีคำตอบ1ข้อ2ข้อแล้วทุกคนก็เห็นพ้องกันหมดเลย ผมคิดว่าในการประเมินของเรานั้นคงเป็นการเหลือวิสัยที่จะเกิดผลเช่นนั้นขึ้นได้แต่อย่างน้อยผมมองในมุมบวกว่าเวที108เวทีนี้คงไม่สูญเปล่า
เวทีเสวนาจะรวบรวมนำข้อเสนอแนะของคอป.รายงานการวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าและรายงานศึกษาแนวทางสร้างความปรองดองของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรมาเป็นแนวทางให้เกิดการตกผลึกทางความคิดและจบลงที่คณะกรรมการปคอป.ชุดใหญ่
ผมแล้วก็วันนี้การที่ทำเวทีทั่วประเทศอย่างน้อยที่สุดไม่ว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจเขาจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้เนี่ยแต่สังคมนั้นได้เกิดความตระหนักละแล้วก็สังคมนั้นก็จะเป็นตัวควบคุมกำกับนะครับคนที่มีอำนาจตัดสินใจว่าในเมื่อเขาให้ความเห็นมาทั่วประเทศแล้วจะไม่เอาไปใช้เนี่ยนะครับมันก็คงไกลอยู่
ขณะที่งบประมาณในการจัดเวทีครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลถึง 77.9 ล้านบาท โดยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าแม้จะไม่สามารถยุติความขัดแย้งได้ทันทีแต่การลงทุนครั้งนี้สังคมไทยจะได้ประโยชน์
พื้นฐานของการเคารพในความคิดเห็นซึ่งกันและกัน การแสวงหาคำตอบบนสันติวิธี ผมมั่นใจครับผมว่าการใช้งบประมาณและการดำเนินการตรงนี้ มองในระยะยาวแล้ว ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นคุณูปการต่อการดำรงอยู่ของสังคมไทยครับผม
เวทีแรกของการพูดจาหาทางออกน่าจะเริ่มต้นขึ้นได้ในเดือนมิถุนายนนี้สิ่งที่คาดหวังคือการจะเห็นคนสวมเสื้อสีต่างๆเข้าร่วมเวทีอย่างสร้างสรรค์ด้วยข้อเสนอทางความคิดทางวิชาการไม่มีการโหวตไม่มีแพ้ไม่มีชนะไม่เกิดความรุนแรงและเดินหน้าต่อไปได้ตลอดลอดฝั่งจนครบ108 เวทีตามเป้าหมายอนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพกมลเนตรนวลจันทร์เนชั่นทีวีรายงาน